ก็สวัสดีครับพบกับผม KoonPluem นะครับ ในเกมที่มีชื่อว่า Blood Strike นะครับผม เออ ก็พอดีผมได้ไปเห็นเกมนี้มานะครับใน เอ่อ YouTube นะเออผมได้เห็นมันแบบโฆษณา YouTube ดูมันก็น่าสนใจดี แล้วก็แอบเหมือนเกม Call of Duty Warzone เนี่ยนะครับเออก็จะมาลองเล่นว่ามันเหมือนแค่ไหน มันก็สนุกแค่ไหนนะ ก็ผมเพิ่งโหลดมาเลย แล้วก็เดี๋ยวมาลองเข้าครั้งแรกเลยครับ เดี๋ยวเราจะไป Come to the training mission อ่ามา มาถึงกันนี่เลยเว้ยเรา Please shoot your gaming level เรานี่ Master of เอ พี เอส อยู่แล้วเนาะเออ ฮัทหนึ่งฮัทสอง ผมชอบ ผมชอบแบบหนึ่งมากกว่านะเออมันคลาสสิกสุดๆโอ้เดินไปข้างหน้า use เอ เอส to kill อ่า โอเค ฆ่าศัตรูในเกม จะได้ตังมา และสามารถใช้เพื่อซื้อ เอ่อของแท็กติกต่างๆได้นะเออโอเค ก็เหมือน Warzone Please go to gun workbench These are different kind of loadout โอเค จะมี loadout หลายแบบให้ใช้ ในเกม เก็บได้ผ่านจาก AirDrop เนาะ อันนี้ก็ของแต่ง พวกนี้เป็นของแต่ง สามารถแต่งได้เลย โอเค แต่ง มันแต่งในเกมอย่างนี้ได้เลยเหรอ โอเค นี่ซื้อ loadout Warzone ชัดๆ <laughs> เจ๋งว่ะ นี่ โอ้โห กด loadout แล้วก็เลือกมาปึ๊บ Hip fire is recommended when you have a แล้วก็ เอ ดี เอส ตอนอยู่ไกลก็พื้นฐานปกติ ผมใช้เป็น hip fire แล้วกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวผมก็ไปปรับปุ่มอีกทีแหละ ผมไม่เล่นปุ่มแบบนี้หรอก แถบ deploy ที่ deploy damage อ๋อ แล้วก็ซื้อเพื่อนได้ โอ้โห Warzone Warzone <laughs> ผมว่าเกมเนี้ยเล่นแก้ขัดแบบก่อนที่ Warzone Call of Duty Warzone Mobile จะมาจริงๆได้เลยนะ ยินดีด้วยคุณได้ของพวกนี้ คุณได้จบ การฝึกแล้ว เฮ้ กดที่ loadout Main Weapon Modify อ๋อนึกก็ให้แต่งปืนเนาะ ในที่นี้คุณจะสามารถดูแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ แบบของแต่งปืนได้หลากหลายนะ Recommend option of various level อ๋อ มันคือแต่ละเลเวลยังไงยังไงใช่ไหม โอเค เราก็เลเวลปืนน้อยนะ ก็แต่งได้แค่นี้ ได้เล่นอุ้ยอันนี้เริ่มจะไม่เหมือนเนียนนี่หว่า เริ่มไม่เหมือน Warzone แล้ว เออเป็นอย่างที่เพื่อนผมบอกเลยเขาบอกว่าตัวละครมันมี skill นะครับ เออตัว Vortex Vortex นี่คืออะไร Conjures a Murder of Cloud Observation อ๋อ สแกนตัวสแกน อ่าเอาตัวนี้ละกันเอาตัวแรกกันแหละสวิต อ๋อ ตัวละครเกมนี้เรียกว่า Striker นะฮะเมื่อกี้นี้บอกว่า Swift Striker นะแต่ตัว ตัวนี้ทำอะไรอ่ะ Place a medical beacon that heals something อันนี้วางโดรนเพื่อ heal เพื่อน ตัวนี้ Set a scan device to show location เฮ้ยอันอ๋อตัวแรกมันไม่ใช่สแกนวงมันคือเหมือนในนี่หรือเปล่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ปิดปิดปิดเรดาร์เออ เดี๋ยวนะตอนแรกตอนนี้ปุ่มมันเป็นไอ้นี่นะ ปุ่มมันเป็นสองนิ้วแล้วผมยังไม่ปรับตอนนี้นะเดี๋ยวลงไปเล่นก่อนตาหนึ่งแล้วก็ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเล่นให้ดูกันอีกรอบนะผมว่าผมน่าจะเล่นเกมยาวๆ เพราะว่าเล่นรอรอ Warzone นะผมเล่นรอ Call of Duty Warzone Mobile นะผมก็รอเกมนั้นอยู่ แต่ประเด็นคือแบบถามว่า ผมสามารถโยกเซิร์ฟไปโหลดเล่นได้ไหมก็เล่นได้ก็ทำได้นะอ้าวชี้หายแล้วโอ้แต่พูด มาลงไหนแล้วเนี่ย เออผมสามารถผมสามารถแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะไปสมัคร Apple ไอ ดี ภูมิภาคเหนือภูมิภาคที่มันมีเกมนะแล้วก็เล่นได้เลยแต่ว่า แต่ว่าเดี๋ยวมันก็เข้าไทยแล้วครับรู้สึกว่า น่าจะเดือนหน้าเนี่ยแหละธันวาถ้าจำไม่ผิดนะ เมื่อกี้มี มีคนยิงกัน เพื่อนเราบอกว่าเกมนี้ คือค่อนข้างที่จะเจอคนจริงๆอ่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องระวังนะ อ่าแล้วก็มี mission เหมือนกับ Warzone เลย เอาเวกเตอร์มา
Taking fire!
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว มองไม่เห็นมองไม่เห็น เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
Enemy squad wiped out!
โอ้โหเกือบตายหาย เกมนี้มีฮิวไหมฮิวไง
Using a bandage.
ฮิวไอจี เอ using a bandage ถูกต้องเลย นี่ปืนไรเฟิลเนาะ ปืนไรเฟิลไม่เอา อันนี้ลงมาเล่นคนเดียวอ่ะ เฮ้ยเสียงขวา โอ้โห วันคลิป เอ เค ไม่เอาเดี๋ยวเอาดี มาดีกว่า Sniper เออผมว่าเปลี่ยนดีกว่าผมว่า sniper ไม่น่าได้เล่นแน่ๆเลย เพราะว่าปืนมันผมไม่สามารถเล่น sniper สองนิ้วได้เดี๋ยวเรานี่ดีกว่า ทำ mission เมื่อกี้นี้เราทำ mission แล้วใช่ไหมไอไอตัวเมื่อกี้นี้คือตัว mission ของเราใช่ไหมเหมือนผมสังเกตได้จากขวาบน โอเค กระโดดร่มเหมือนไอ้นี่เลย Warzone โอเคไป ไปกันเลยแหละ Revival
Enemy hit!
เฮ้ย
Fire! Enemy squad wiped out!
ได้ยินเสียงพอดีเลย ไม่ใช่ตัวบอลตี้ใช่ไหม หรือใช่ Call for load out ถ้าเดี๋ยวนะมันสามารถ มันสามารถเรียก load out ได้เลยเหรอ แบบว่ามันไม่จำเป็นต้องไปร้านค้าหรอ ร้านค้าเราก็อยู่ตรงนี้นะ หรือว่านี่เป็นความสามารถอีกอันหนึ่งของตัวละคร Replace เป็นพกอ่ะ เอาเวกเตอร์มา ไอ เอ็ม ไอ เอ็ม สี่ มา
Vortex blast engaged.
งง งงกับ skill ตัวละคร อ่า สไลด์เช่อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ เอ้ย นี่ไง เรามีตังค์เท่าไหร่อ่ะ ศูนย์ <laughs> เราเพิ่งไอ้นี่ไปอ่ะ โอเค เป้าหมายเราก็ต้องหาตังค์ครับตรงนี้ หาตังค์ ลูกซอง เฮ้ย ลูกซองไหมน่าน่าสนใจนะเรียนไม่ถนัดเลยอ่ะ ผมบอกตรงๆ เดี๋ยวนะ มัน หีบมันยังไม่นี่เลยอ่ะ ผมว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ค่อนข้างดีนะ คือ คือแยกเสียง เออเขาเรียกว่าอะไรนะ คือแบบอัดกันแบบว่าคนละที่อ่ะ คือแบบอัด อัด อัดเสียงผมจากโทรศัพท์ แล้วก็อัดเสียงเกมจาก iPad ปกติเลย แล้วค่อยเอามาตัดประติดประต่อกัน เสียงว่าอาจจะไม่ตรงบ้าง แต่ผมว่าน่าจะได้ยินเสียงผมแบบชัดเจนดีอ่ะ เออ อันนี้อะไร เนี่ย quest search อะไรอ่ะ ทำมายังไม่ได้ มันรับ quest มาแล้วมันให้ทำอะไรอ่ะ อันนี้เหรอ อ๋อ เออ ใช่จริงด้วย เหมือนได้หาของสามชิ้นหรือเปล่า โอเค เราขับรถกันดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวปุ่มลงรถอยู่ไหน ปุ่มลงรถอยู่ไหน โอ้ตาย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  โอ้ยเกือบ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  อันนี้ก็ เอ็น จี ป่ะ สามสิบนัด เดี๋ยวเอาสามสิบนัดมา เกือบแย่ <laughs> กำลังงงกับปุ่มลงรถ เออมันก็มีให้อ่านอยู่แต่ไม่อ่าน
Taking hits.
Mega kill!
เว้ยนะ รู้สึกว่าเกมนี้มันค่อนข้างฉลาดนะ ถึงเราจะเขาเรียกว่าไงนะ แบบปรับให้โหมดยิงมันเป็นแบบต้องเข้า เอ ดี เอส ทุกครั้งก่อนถึงจะยิงได้ใช่ไหม แต่เมื่อกี้เนี่ยผมอยู่ใกล้มันอะตัวเกมมันไม่เข้า เอ ดี เอส ให้นะ ตัวเกมมันเป็นฮิปไฟให้อ่ะ เออเกมมันแบบ ฉลาดดีอ่ะ ต่อไปเราก็ไปหานั้น เพื่อที่เราจะได้ตังค์ แต่ตอนนี้มี เก้าพัน นั้น เออ มุมกล้อง มุมกล้องมัน มันดูอิสระไม่ได้เหรอ เอ้ย คน อ้าว <laughs> แม่งเอ้ย เมื่อกี้ผมเห็นคนด้านซ้ายนะครับ ปีนได้ไหมเกมนี้ โอเค ต้องปีนแน่นอนเกมนี้ tactical ขนาดนี้
Enemy hit.
ไหนลองไหนลองใช้ skill สิ เฮ้ย อ๋อ
Unstoppable!
อ๋อ โอเค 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 get skill ไอตัวนี้นะ ก็คือ ถ้าคือถ้าใช้ใส่คน คนจะตาบอดใช่ไหมเออ เพราะมัน เพราะว่ามันอะไร vision vision สักอย่าง บดบังทัศนวิสัย ว่างั้นเลย โอเค เฮ้ย เหมือนวงจะบีบ ใช่ไหมเอ่ย มี airdrop ตกนะ mission complete เอาจริงเราไปไล่หาคนยิงอย่างเดียวดีกว่าไหม ตัวละครเราเลเวลห้า ตัวละครเรามีเลเวลด้วย ไม่รู้เลย มีสัญลักษณ์ดาวเทียมอยู่ตรง map ด้วย คืออะไร เดี๋ยวลองขึ้นไปดู น่าจะเป็นที่สแกนวงไหม ให้ดาว แบบเอาไว้บอกว่าวงอยู่ไหน อันนี้ผมยังไม่ได้ลองดูกราฟิกแล้วกราฟิกปรับอะไรแบบได้บ้าง แต่ผมรู้สึกว่าเออ ก็ ก็ดูดีนะ ข้างหน้าเรา ไกลมากไหม โคตรไกลเลย <laughs> ไอตัววงเหลืองๆนะครับ คือ คือ คือคนที่เราต้องไปตามล่านะ เขาอยู่โซนนั้นเออแต่เกมนี้แม่งสุดๆเลย เหมือนวอร์ เหมือน Warzone จัดๆ เฮ้ย
Wicked sick!
เกือบ โอ้ย เขาหนีผม ไปไหน เห็นปืนยิงไวขึ้น เฮ้ยเอา เอ็ม สี่ นั่นแหละ นี่ไง เฮ้ยสองตัว โอ้ยแม่งไง
Godlike.
โอ้โห โอ้โหโอ้โห ค่อยๆเคาะค่อยๆค่อยๆเคาะปื้มอืมอืม เอาให้ตายปื้ม อืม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 โอ้โหบอท น่ารักจัง เราตีบอลนะ เดี๋ยวโซนเฮ้ยเสียง โอ้ย
Godlike.
โอเค sniper แหม เกียร์อีโวอ๋อถ้าฆ่าคนเรื่อยๆมันก็จะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นบัตรเหรอ บัตรแบบว่าอัปเกรดเอาไว้อัปเกรดตัวละครของเรา ผมรู้สึกว่าเกมนี้มันเป็นเขาเรียกว่าไงนะยังไม่ค่อยมีคนรู้จักมากปะ เฮ้ย
Godlike.
ผมไม่รู้นะว่าแบบเกมมันมาตอนไหนแต่ว่าเออผมเพิ่งรู้เลยแหละ คน ต้องนั่งนะนั่งนั่งยิง อืมเกาะม่วง ตอนนี้บอกเลยว่าไม่ถนัดปุ่มที่มันจัดมาให้มากๆเลยปุ่มเดินมันสูงเกิน เฮ้ย โอ้ยเดี๋ยว
Godlike. Double kill. Godlike.
อืม Godlike Double Kill กระสุนจะหมด เอากระสุนมา เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้ เอส เอ็ม จี มันดีกว่าเรา
Vortex blast engaged.
เสียงไปนู่น เอ๊ะ
Taking fire!
ทำเพื่ออะไรเนี่ย
Godlike.
โอเค วงจะบีบแล้วรีบไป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 เฮ้ยเหมือนเห็นคนตรงด้านซ้ายใช่ไหม นั่นไงนั่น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  เดี๋ยวเอาเข้าระยะก่อนค่อยไอ้นี่ค่อยไปยิงเขาเอ้ยเอ้ยเห็นอีก
Vortex blast engaged.
เอามาดิ เอาโดนปีกนกมองไม่เห็น
Enemy squad wiped out.
อืมมองไม่เห็น โอเค โอเคเราขึ้นไฮกราวดีกว่าครับ ขึ้นที่สูงเท่ากับ ได้เปรียบนะฮะ แล้วสองคนแล้วนี่ อยู่ไหนหน้าพ่อหนุ่ม มันอยู่ไหนวะ มันไม่น่าอยู่นี้ มันควรจะอยู่ข้างหลังเราเนี่ยแหละ เนี่ยอยู่ข้างล่างแน่ๆอยู่ข้างหลังเรา อยู่นิ่งๆนี่ได้ไง โอ้ยเนาะ เฮ้ย เอ็ม เอส ฮิต เป้าดูด เป้าดูด เป้าดูดให้
Godlike.
เมื่อกี้ผมไม่รู้นะว่าศัตรูอยู่ตรงนั้นน่ะ แต่ผมเล็งผ่านพุ่มไม้ไปแล้วแบบ เอ็ม เอส ฮิตทำงานนะมันดูดให้ มี เอ็ม บอท มี เอ็ม บอท อะ โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ gameplay สิบหก kill เฮ้ย มีไฮไลท์ให้ดูด้วย เดี๋ยวขอดูหน่อย หรือว่าไฮไลท์มันคือ <laughs> ชมป้ายชื่อ โอ้โห มาแล้วไฮไลท์แรก โอ้โห อันนี้เกือบตายแล้ว ตัวที่สอง ซ้ายมา วันคลิป ลูดไป ตัวที่สามหรือเปล่า ซัดเลย อืม อืม ตัวที่สี่ เนี่ย จังหวะเนี้ย เห็นไหมฮะ ปืนไม่เข้า เอ ดี เอส ให้นะ ปืนมันฮิปไฟให้ผมเลย อันนี้ขับรถมา <laughs> ผมลงรถอยู่ไหน ยิงปรึ๊ด ลูด ติด อืม
The safe zone has been redefined.
เฮ้ย อันนี้เจอ เฮ้ย อื้อหือ ลูดไป อันนี้เจอคนสองคนข้างหน้าเลย ยิง อันนี้ก่อน ปึ๊บ ล่วงไป ตัวบอตี้ ตัวที่หก เคาะ ฟิว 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 โอ้ จะตาย เออ ตัวที่เจ็ด sniper ถือ sniper มายิงเรา ผมก็ชอบหันหน้าหนีไมค์ฮัลโหล ทำไมไม่หันหน้าเข้าไมค์หันหน้าหนีไมค์ทำไมพี่ เฮ้ยหันหน้าหนีโทรศัพท์พี่เอาไว้อัดเสียง <laughs> อุ๊ย อันนี้จังหวะนี้เกือบตายโดนลุม ยิงหนึ่ง แล้วยิงไปถึงสอง แล้วก็อันนี้ skill นกใส่ไม่โดน <laughs> เรียนรู้แล้วเรียนรู้เรียนรู้ อันนี้ อันนี้โดนนก โดนนกเต็มหน้าเลย อ่า ป๊อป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  อ่าที่หนึ่งอันนี้ฮะ Playback ended มา back to resort ฮะ แล้วก็ออกจากห้องกันเถอะ อันนี้เป็นส่วนของ part เกมนะครับ ก็ไม่สกง skin นะ เฟี้ยวเป็นไร นี่ตัวละครแรน โอเค อันนี้ก็ part ก็ปกติทั่วไปเนาะ มอโอเค อันนี้ก็เป็นส่วนเกิดเกิดเฮ้ยโห เฮ้ย <laughs> KoonPluem ถูกใจสิ่งนี้ อุ้ยเท่ มันโคตรเท่เลย เฮ้ย อันนี้สุ่มฟรี <laughs> สุ่มฟรีก็จัดเลย อะไรทำไม กดใช่ไหม กดค้างเหรอ อ๋อ กดค้าง แล้วก็ปล่อย แล้วก็ แล้วก็ <laughs> แล้วก็ skin อะไรก็รู้ เฮ้ย skin สีม่วงเลยเหรอ กดอะไรอ่ะ โอ้เฮ้ยเปิดได้อีกรอบเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กด confirm ก่อน โอเค อ๋อ โอเค ถ้า ถ้ากดเปิดอีกเสียตังค์นะเมื่อกี้นี้ อันนี้อะไรอ่ะ Select a target กัน start leveling อ๋อ ให้เลือก skin ปืนเหรอ อ่า เลือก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  เมื่อกี้ อ๋อ โอเค เมื่อกี้นี้ก็เลือกไอส่วนนี้ก็เลือกเอาครับว่าอยากจะได้ skin ปืนอะไรแบบว่าเออไอที่สีเป็นสีม่วงๆอ่ะก็เลือกเอานะ Blood Strike อันนี้ อ๋อ มีคนกดไลค์เพจ Facebook เท่าไหร่แล้วเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องลองไปดูแล้ว ตอนนี้น่าจะมี community ไทยแล้วนะ ผมว่าในสำหรับเกมนี้ ต้องต้องลอง เดี๋ยวต้องลองไปหาดูนะ อันนี้อะไรอะ Go Complete ยัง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 ไม่ไปยังไม่ไป เราเรามาดูแค่นี้ก่อน New Weapon พีเก้าสิบปืนใหม่เหรอ เอ้ย ถ้ามันบอกว่าปืนใหม่แปลว่าเกมก็ต้องมานานแล้วปะ อ๋อไม่เดี๋ยวมันก็ต้องเพิ่งมาสิมันจะไอ้นี่ได้ไง มึงจะเพิ่งเพิ่งจะซีซั่นหนึ่ง เออแล้วเกมก็เพิ่งมาผมก็เพิ่งเห็นว่าเกมเปิดนานเปิดแล้วเลยนะ แต่ถ้าเป็น beta ก็ว่าไปอย่างนะเออผมเอาจริงผมยังไม่รู้เลยว่ามีเกมอย่างนี้อยู่เกมที่คล้าย Warzone อ่ะเออ Redemption อันนี้อะไรที่เออมูลค่าสูงๆก็เท่ากับดีนะ อย่างเช่นไอ้หน้าลิงอันเนี้ยคืออะไร มีมีกล่อง สี่ร้อย โอเค ต่อไปก็หมดแรงนะ อันนี้ มีตั้งแต่ rank bronze เดี๋ยวเลื่อนช้าๆ rank bronze silver gold ครับ platinum นะ diamond master แล้วก็ legend ตามนั้น โอเค นี่ก็แบบว่า ดี อาร์ หรือว่า Squad Fight Rank Squad Fight Rank คืออะไรอ่ะ ก็คือ rank แบบทีมเหรอ อันไอที่เราเล่นเมื่อกี้คือแบบเดี่ยว อันนี้คือแบบทีมปะมาดู loadout กัน loadout โอเค นี่ก็คือแต่งปืน Appearance อ๋อ นี่ติดสติกเกอร์ แหม น่ารักเชียติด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 ไปงั้นอ่ะ มี loadout ให้เลือกมากมาย โอเค ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเกม Blood Strike นะครับ ไว้เท่านี้กันนะครับสำหรับเกมไปแล้วนะครับ See you ครับ Have a nice day ครับวันที่ดีครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย